คลิปนี้นะคะเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะที่แม่ผึ้งได้ไปทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดเทพนรสิงห์นะคะ เมื่อเป็นวันเดียวกันที่คลิปที่แล้วนะคะ ที่แม่ผึ้งได้ลงคลิปไปแต่คลิปนี้เป็นพ่อน้องบีมเป็นคนถ่ายนะคะ แต่ว่าพ่อน้องบีมส่งมาให้แม่ผึ้งทีหลังนะจากที่แม่ผึ้งได้ลงคลิปไปแล้วนะคะ แต่แม่ผึ้งก็ดูคลิปแล้วก็รู้สึกว่าเสียดายที่แม่ผึ้งไม่ได้ตัดต่อเข้าไปในคลิปที่แม่ผึ้งลงไปเมื่อวันก่อนนะคะ วันนี้แม่ผึ้งก็เลยนำบรรยากาศที่พ่อน้องบีมถ่ายคลิปให้แม่ผึ้งนำมาลงอีกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆชมเนาะก็วันนี้ก็เราก็ได้มาปิดทองนะคะ ฝังลูกนิมิตที่วัดเทพนรสิงห์นะคะตำบลสวายจิกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันที่แม่ผึ้งกำลังทำการตัดต่อนี้นั้นเป็นวันที่สิบเก้านะคะ วันนี้วันที่สิบเก้าเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ก็วันนี้จะเป็นวันตัดหวายเนาะตัดไปแล้วนะคะณตอนนี้ที่แม่ผึ้งทำคลิปอยู่นี้กำลังพากเสียงใส่นั้นคือตัดแล้วนะคะ ตัดตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาแต่ว่าแม่ผึ้งก็จะนำบรรยากาศวันที่แม่ผึ้งไปทำบุญนะคะ ปิดทองลูกนิมิตให้เพื่อนๆชมค่ะทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตครั้งนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ จัดได้ยิ่งใหญ่มาก เก้าวันเก้าคืนเลยตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบเก้าเนาะก็มีมหรสพสมโภชทุกคืนนะคะ มีนักร้องนักดนตรีมีลิเก มีหมอลำมาแสดงเนาะจัดงานได้ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็จะมีผู้คนเดินทางมาทำบุญกันเยอะมากในแต่ละคืนนะแม่ผึ้งก็ได้เดินทางไปสามครั้งสามคืน <laughs> มีไปดูลิเกเนาะแล้วก็ไปปิดทองไปถวายพระป่านะคะ ก็แม่ผึ้งก็ขอสาธุขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาทำบุญในงานนี้ด้วยนะคะขอให้ได้บุญกันทุกๆท่านค่ะแม่ผึ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ